ใส่หม้อให้ใส่
ปลาปาก
เฮ้ยเอาได้เอาได้ว้าวเฮ้ยไปซอยกันนะซอยกันนะเชียวซอยกันนะ
เขาจะมาปลาปาก
ซอยกันนะว้าว โอ้เป็นโล่พุ่นนะฮะเอ้ยโล่ปลายสัมที่นี่ว้าทุกคนเลยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาแล้ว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 สบายดีทุกคน
มันแกงว่า
พ่อกับ Sakda คนสีพันดอนคือเก่าทุกคนเลย มาวิดีโอนี่จะพาทุกคนมาเบิ่ง เงาไข่คนโอ้ <laughs> เงาไผ่คนทุกคน ทีมงานทางนี้เอามองวัดเนี่ยวัดทางเหนือเอามองวัดแล้วตอนนี้เอามองลงวัดไปแล้ว
พูดว่าเลิก
เฮ้ยวัดแตกกันห้าเลยคนเฮาว้ายพุทธเหือ <laughs> ได้ป้าบ่ฮะ
วันนะเดี๋ยวบอกเขา
โอ้ยว่าหลานตำเหือ โอ้ยกำลังตึงสัสโอ้ยเอาเขาในสิเอาเขาในเขาในเลย หัวหลานกับหัวหลานย้อนจะทองเหือฉันตึงเดี๋ยวนี้
ยืนปวด
โอเค นี่ มาเบิ่งทุกคนตอนนี้เอาม่องเขาวัดเซงเอาไผ่คน สีผ้า ทุกคนมาลุ้นน้ำกันมา ดวงนี้เขาสิมานได้บ่มาน พี่น้ำมองอยู่พี่นะอยู่หัวสนพี่นะ
มันเดึก
ตอนนี้ทีมงานเขากำลังลงหมด
ป้าว่าสิ
ป่าเนี่ย
เบิ่งก่อนมีปลาบ่เขาว่ามีปลาเลย มีปลาถึงแล้วสนะมา
ป้ามันแฝอยู่กับ แพ้เนี่ยเอานั่นเลย
นี่
ปลาหน้านี้มันออกว่าอีกตาย
เอาเบิ่ง
ยินเสียงมันเสียงโหลด
ป่าแกไม่อยู่นะ
นัดเท่าตอนปีหันโอ้ยมากระแท้ <laughs> มากระแท้แต่ว่าจะได้จะคุมเด้ มากระแท้โอ้นี่มันขวงักๆเลยนี่มันดีอีกของครับ
เท้าเท้า
ทีมงานของกำลังรุดอยู่ทุกคนเลย คือบ่คือบ่ ฮะ คือบ่คือบ่
อยู่คืออยู่
อันนี้มันวิธีการที่เขาเจ้าหากินทุกคนหาปลา
อะไรจ้ะ
ตามธรรมศาสตร์ไรบ่
โอ้ยหลายอีกแล้วป่า
มา เฮ้อได้บ่เขาเอาม่องวัดทั้งนอกก่อนวัดแล้วก็มุดไหลใส่ปลามันแลนถึงม่องนะ
ออกไปแล้ว
ฮะ
ไหลไปแล้ว
ได้โอ้ยได้คักก็ได้
อยู่ มองนี่
อยู่ในสิ
ใส่หม้อให้ใส่
ปลาปาก
เฮ้ยเอาได้เอาได้ว้าวเฮ้ยไปซอยกันนะซอยกันนะเชียวซอยกันนะ
เขาจะมาปลาปากกันถือ
ซอยกันนะ วัวบักใหญ่นะหัน
มันแลนออกว่า
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
ปลาปากออก
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ซอยกันแม่นะ
ว่าเอาไปเกียดคือที่หอกหลาย
ใส่ เอาไปไปไป ไปนะหัน
ฟ้าไปดู
ฮะ
พัดไปแล้ว
พัดไปแล้วโอ้ทุกคนไปเอามาก่อนที่บ้านสิไปนะมาก่อนมาก่อน
ตัวเดียวเด้อ
บอกมาก่อนมันสิไปนะ โอ้ทุกคนเลยมีรุนแล้วมีรุนแล้วทุกคนนี่มือนึงนี่ เดินทีมงานคอยดึงเอาปลาขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันตอนนี้น้ำมันยังไหลเอามองขึ้นมาทันใดทุกคน ตอนนี้มีรุนเนี่ยเยอะแล้ว
กูว่าทางไหน
กูมาเลยกูมองมาเลยปลาออกเลยทุกคนมีปลาแล้วมีปลาแล้ว พันหักไหนหันอย่าให้ไปไหน
มันไปเถื่อนอยู่ซุปพ่อเลยว่า
เป็นเถื่อมันบ่ โอ้สมพอเป็นหมานเนาะ
ไว้ปลาปากเออ
ผมนี่พอเอาพี่กาย18โตแล้วคุณ
ฮะพุ่มนี่18ตัวพี่กายตาย
นี่มันอันนี้
หน้ามันทันสอแห้งเนาะพี่กายได้18ตัวแต่ว่าตอนนี้
อย่ามองตี
เหยียบนะ
มันทันได้ถือดวงมัน
ไปที่เหยียบเหาะ ว่ามันก่อน เบอ
คักแน่ได้คักแน่ได้หายไปได้พัดนี่เด้อวะเลย โอ้ยังงงงงงนี่นะ
นี่ก็คือ
ได้บ่ เฮ็ดจังได ฮะ
ปวดหมออยู่
ฮะ
ปวดท้อง
ปวดหมอ ป้าไปไหนเฮ็ดดีได้ พันดีบ่ ลูกยาออกไปนอกได้สินะ บ่ผู้นึงออกไปนอกบ่ตีไปลอยอยู่นอกผู้นึงเลิกมองไปทางกวนตี ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วชุดกัน ชุดกันอีสั่งมาไหนอีสั่ง ฮะ ชุดกัน ไปแล้วผุนน้ำกันไรผุนน้ำเอ้า มองกอมองกอมองหมดป้อนหายมองกอนะ
ตายบอกก่อน
เอ็ดบ่เนี่ย
ฮะ
เห็นบ่บ่
ใช่ไปไป
ไปแต่
โอ้ยป้าไปแล้วหันโอ้ย ตาย ไม่เป็นสัตว์น้ำก็ได้เพราะน้ำเลิกก็ยืนมาถึงหมดเลย
ตายมั่ว
ฮะ คือจะได้ยืนมาถึง
อยู่บ่ถึง้
โอ ยอย่าหอยมือสักดาเด้อเอาแต่ว่าหันเอาแต่ว่าหัน ยังบ่ป่ายังบ่ยังบ่ป่า ฮะ
ไม่เลย
บอกไปนะ
ไปแล้ว ใส่ป่า ลึงกันดิดึงกันดินะ ว้าว
ปากครับ
โอ้เป็นโล่พุ่นนะฮะเอ้ยโล่ปลายซ้ำที่นี่ป้า ทุกคนเลยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาแล้ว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  ทีมงานหนาเลยเอาแล้วสักดาคนสิพันดอนวันนี้มันอีกแล้ว มันคือเก่าพี่น้องมันคือเก่า ปลาปากคำใหญ่นี่คือปลาปากคำเนาะ โอ้ก็ไปหันเลย พี่น้องเอ้ยบ่ผิดพลาดการแสดงไปได้มั้นี่ โอ้ตายโอ้ต้องทำ
อันนั้นว่าบ่จากมากเนาะจากว่าบ่มาก
นี่ทุกคนเนี่ยบ่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ใส่แล้วเซ็ตเอฟใส่แล้ว
นี่
ทีมงานหนาแหล่ทีมงานหนาแหล่เอาแล้วพี่น้องเลย
เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้
นี่เห็นบ่นี่ข้ามองพัดลุ่มๆด้วยนี่
ว เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว
โอ้อะไรเผิงขึ้นมาอีกตายตายตาย
ป้าเพียบ่อยู่เนาะ
โอ้นี่มันมีปลานี่ปลาเพียบอยู่เลยนี่นี่ทุกคน คักแน่มันนี่หมานประมาณกับโลครึ่งเนาะไข่ได้นี่เลย
งามงาม งามเลยเกือบใจขาดตา
บ่ เคย ไข่ได้นี่เนาะ
เสียเนี้ยหมุดลงไปว่าบ่เห็นมอง
บ่เห็นมองแล้วมันบ่ถึงอ่ะถ้าเอานี่
ตาหมุด
โอ้
ตาเนี่ยหนากาเขาดิ
ผมหมดบ่ถึงปลดออกเอาไม่ห้อยเสียบดิ
เสียบเป็นไงวะ
โอ้ยเอาเสือบ่มาหาเสียบบ่ปลาขึ้นใหญ่แต่ปลาตัวนี้ฮะจนหัดคอเนาะมองสิบหัดคอสบายสมควรเนี่ย โอ้ โอ้ผมตัวนี้ว่าสิบ่ใส่เนาะสองใจสองใจเนาะ คือว่าสิบ่เอาแล้วฮะ โอ้พอดีเปิดเจียงไปเหยียบมันนี่เขา เต็มเนาะ
ตีนเลย
บุหักแล้วครับ
โอ้ มาสิโบใส่สุดท้ายมากับหมานเห็นบ่ เดี๋ยวสั่นแล้วเออ ตายอู้ไข่เลยเนาะ ตายตัวใหญ่แห้งกับปลาตัวนี้ปลาปากปลาปากก็ใหญ่ปานนี้เนาะ โอ้ปกติปลาปากก็บ่ใหญ่ปานนี้นะ ไข่ได้ท้องใหญ่เด้อยู่
ไปใส่กีเอาไข่ไก่เขาใส่เชียว
ฮะ
คอนเทนต์
เขาเอิ้นปลาปากยัง
ไก่
บ่
ใส่ท้อง
ปลาปากจัง
ปัดครับปัด
ปลาเงินปลาคับเนาะ นี่มันมีเหลืองๆเอิ้นปลาปากคับนี่ ไปผมได้อีกบ่นี่
ไปให้ใส่
โอ้คักแล้วคักแล้ว มันอยู่จังซี่เนาะป่าเนาะมันอยู่จังซี่เนาะมันคือความสิอยู่จังซี่เลย มันบ่ถือมันก็ถือแบบนี้เนาะ ไป ขึ้นไปผมไหม
ได้คิ้วเพิ่มหัวหน่อยฮะ ฮะ คิ้วเพิ่มตอน ไทยกันเลย
ไป
จ่อยแล้ว
มาพายมาพาย
เป็นซันในตาที่ใจ
นี่ทุกคนเลย ตอนนี้ทีมงานเฮานี่ ไล่ไปแล้วหนึ่งแต้ม ถือว่าผมนี่ก็ บุรุษ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ไล่ปลาปากตัวหนึ่งประมาณ โลครึ่ง คิดว่าปลาตัวนี้น่าจะมีไข่เพราะว่า ท้องมันใหญ่นะเดี๋ยวก็โตใหญ่อีกมองซิปนี่เขาแต่คอน้อยเดียวแต่คิดว่าต้องมีไข่ ถือว่ามันนี้ในคลิปนี้เขาต้องลุ้นกันสองพุ่มทุกคนเลย ลุ้นกันแบบยาวๆไปเลย2 หรือ 3พุ่มพอแล้ว นี่เบิ่งเส้นไทยสิผ้ากลางเอาตัวไหนใส่ ฮะ พุ่มอะไรอีก ถ้าแต่ว่าฤดูกาลนี่ก็บ่ทันหอดยะมันไปได้เด้ น้ำมันยังขุ่นแห้งยังหมุดบ่เห็นโตแต่ว่าเขาก็ต้อง กลางแบบมั่วๆมุดมั่วๆนะ
วันไหนก็กลุ่มเหรอ
หึ
บ่เถอะบ่ตะลุม
บ่ทันสอฮะ
ว่าไข่คือใช่
ใส่ไปก่อนติ
เงาคือใช่
เนาะเงาได้งาม บ่
บ่ตืด
มันเสาะหรอบ่
มันบ่มีขอนตืด อ่ะนี่เบิ่งวิธีการเส้นใส่ภาษีกลางห้องภาษีกลางจะได้ทุกคนเบิ่งนำเพิ่นเด้อ อันนี้มันวิถีชีวิตการหากินของพี่น้องลาวใต้เฮา การมองวัดภูมิมุดปลาไหลใส่นี่ เฮ็ดเอา จะได้ฮะ
แกงใช่
พายได้บ่เฮ็ดฮึบฮึบว้าวเอ้า <laughs> ยังก็ขึ้นหลังหลอดพุ่นโอ้
แบบใหม่
แบบใหม่ สูตรเกินว่าสูตรใหม่เนาะ นี่อย่างซี่ โอ้ โอ้พอดีเนาะ ฮะเอ้าหมอนี่ลงไปแล้วโอ้ สะบลงแห้งแท้หมอนี่ตายแต่บ่ได้กูหามา โอ้ยสะบลงแห้งเด้อก็ดอก
ลบหยาดปากไม่เป็น
ตาย
หลับป่า
บ่ได้
ผมก่อน
พากระเป๋าไปก่อน โอ้ยหมอนี่เฮ็ดแห้งแท้เว้ย
หมดได้ครับพี่
ฮะ
บ่อยขอสอ
หน้ามันโอ้บ่ทันเสาะเพิ่นว่า
ว่ามันอยู่ข้างนอกเลยนะ
ขอมีค้อนบ่ หมดบ่ค้อนติ บ่เสาะบ่เสาะว่าซั่นเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปนะบ่คือ
ว่าเปลี่ยนบ่ผ่านเนี่ยเกี่ยวกล่องสีฟู
แม่นแล้วเนาะแห้ง
ลูกเพื่อ บ่ดู
มันเบาเนาะ
ลูกมันเบานะ
ป้าขึ้นนะขึ้นนะ โอ้เกือบหมื่น ขึ้นได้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  สุดเครื่องเลยสุดเครื่องเนี่ย
มองดอกแค่ใจ
ไป
โอ้ยมองอยู่
หมออยู่ไหนห้องหมุนขาหมอ
ขามอกเขา
เอาไปเด้อไปเด้อไปเด้อ โอ้สิมานบ่ผมนี่คือว่าเปลี่ยนแท้น้ำบ่เสาะเพิ่นว่า หายังจมอยู่เอาหายังได้อยู่ น้ำมันทันตกหอมแห้งเนาะมันยังหัวปีเนาะ มีป่าบ่
ฟอสฟอส
มีคอนบ่ เออมีคอนอยู่
ปลาถือแล้วปลาถือแล้ว
ฮะ
ปลาถือว่าได้
ถืออยู่ไส
จะดึงเหรอ
บ่
ปลาแขวจ้าเว้ยอย่าผ่าน
ใส่ มีรถมีรถทุกคนมีรถ ทีมงานที่ว่าทั้งหมดไปให้สัญญาณปลาถือแล้วว่าซั่น เห็นบ่
ถืออยู่ใต้ไว้จะได้ใส่มั้งวะ
อย่าพอก่อนอย่าพอก่อนไปโกงมันนะ กูเลยกูเลยกูเลยเฮ้ยกูลงมาเลยละ
บ่ทันได้กู้ติสิไปทาง
โอ้ยหมดสุดเลยนี่
ปลาตามมาแห้ง
ปลาถือแล้ว มีสัญญาณว่าปลาถือแล้ว หรือว่าแบบ
ตามบุซุปตัวนี้เลย
หอยมันปิดเนาะ
ถืออยู่ใส่ได้ก็บ่เห็น
ป้าถืออยู่ไสหมุดป่าบ่เบิ่งป่าถือว่าป่าเขาก็นะ
วันนั้นมันอยู่กล่องค้อนเนี่ย ยึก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 อยู่
ฮะ
ความมันยึกยึกในมือค่ะ
เราความหนึ่ง
ไม่ไพ่บ่สักลาวจ้ะ
ถือไฟแอ้บ่จ้า
นะ
เว้ย
ลืมเบิ่งลืมเบิ่งรุดเบิ่งทุกคนรุดเบิ่ง
ขอก่อน
ป้าถือพวกเราฮึกฮึกฮึก
กี่ร้องมันหัก ของสูตรค้อนปั๊มก็จึกจึกเนี่ย
หมอหมดดิตัวบ่จ้า
ชนค้อนนะ
ตัวถือสั้นไพ่เลย
ชนค้อนถึงว่าครับ อยู่นอกป่า
เออ เห็นบ่ บุกขึ้นบุกขึ้นไปเนี่ย
มันจิกก่อน
อย่าไปซ่าสันติ
อย่า
เอาแม่เอาแม่เห็นไหม
บ่จึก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 
โอ้ย ดูเชือกไปดูเชือกไป ช่างมองนี่ว่าป้าถือมองเขาว่าเม็ดเด้ออยู่ ตัวให้รุ่นเด้ออยู่เว้ยฮะ
เห็นบ่
มึงดี นี่เห็นบ่ฮะ
ไม่มี
นี่นี่
ไม่มีจัก
นี่โอ้ย
เรียกว่าป่าเขามันสูตรในมือ
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยดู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  คือเก่าเนาะมันนี่มันได้ปลาขาวๆเนาะพี่น้องเว้ย
ขอจับขาว
พี่น้องพี่น้อง ปุ่มที่สองก็เจออีกแล้วพี่น้องนี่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 มันบ่ธรรมดาสักที่ไหน โอ้ยสองแต้มสองแต้มสองปุ่มสองแต้มเนาะ มวนเดียวมันนี่มวนเดียวมวนเดียว
เขาว่าป่าถือมันหาบนยินเสียงล่ะ
โอ้ยปลาเห็นโบราณได้ปลานี่นะ โอ้ยเย็นทั้งตรงนั้นเลย โอ้ยเนี่ยโอ้เกือบไปแล้วไงบ่มันเรือพอดีไปบ่โอ้ยนี่ ตัวนี้ประมาณโลหนึ่งทุกคน โลหนึ่ง
ปลานี่เด้อ
นี่ รุดกันหน่อยหนึ่งโอ้ ไหลสองแตะเนี่ยทุกคนเลยสองภูมิ โอ้ ขนาด <laughs> โอ้ง่ายๆก็ทาบาททุกคนนี่ก็ทาบาทนี่ไกลๆเอามาปล่อยดอกขาบหลองมานี่ โอ้
ครับ
มาหาง หากินง่ายหากินง่าย ไปรุ่นต่ออีกคลิปนี้เขาเอาสามภูมิเลย สามภูมิเอาภูมิตัวค้อนยาวกว่าไต่บ่ ฮะ เอาตัวค้อนยาวตัวคอยบ่ค้อนควงกันเลยบ่
มาใจก่อน
ฮะ เออกูไข่เนี่ยทาบาทออกมาเนี่ย เอาตัวนั้นบ่ โอ้วะนี่
หมาน
ขึ้นฮอตเจ้าสมเลย <laughs> โอ้แน่นอนเนี่ยเว้ยแสดงมันถึงยากไหมนี่ถือคู่ภูมิเนาะ
เยี่ยมโต
แม่นบ่ ถึงยากไหมนี่เนาะ
น่าจะเสาะเลย
ปกติแล้วมันเฮาปอมันบ่ได้ก็บ่ได้นะ <laughs> โอ้มันอยู่มันอยู่นี่ เออมันอยู่เก็บผักขาโลได้สองแต้มนะ
มันนี้ได้ทั้งเผิงได้ทั้งปลา
สองแต้มประมาณ2 โลครึ่ง
หมอ Sakda สีพันดอนเบ้ากินโดยกงบ่มีปอบ่มีหมุด
นี่นะ นี่นะ
ฮะ
ถ่ายค่ะดิ
ไพ่เขาอย่างเงี้ย
เอาผมแล้วเหรอ
เออใช่
เออ โอเคโอเคพักกะโลนบ่โอ้ขนาดพันคาพักกะโลนแหละ
ก็เล่าน้ำเด้อเฮ็ดละ ลาบปลาเพียนะแสบเหมือนกันนะ
ย้อนไป
นี่ ทุกคนลุ้นกันบัตรที่3อย่างนี้ เอาเบิ้งเอาเบิ้งฮึบฮึบฮึบเอ้าวันนี้คือถึงได้หาอีกอะ
โอ้ยขาดไว้ได้
เอาไปที่มันจะขอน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 
ไปไหน ค้อนอยู่เนาะ
โอ้ยปลาแดนก่อนเนี่ยพี่สัตว์โอ้ยปลามันก็ออกก่อนนะเว้ย
ค้อนอยู่เนาะอยู่นะ
ตายเลย
ค้อนอยู่เนาะ
โอ้ย พี่สัตว์ว่าได้เรื่องดอกผลเสียหายหมดแล้วผล
กลางห้องก็บ่
กามองกับอะไรไปไล่ก่อนอีก
เรื่องไหนนะตัวนู้นมาเกาะอย่างนี้
บ่นะมองอาศัยมันที่มันพัดกันอยู่บลุบอยู่ผล
รอบให้นี่ขอยามเลยเด้อ
ฮึบฮึบยามรอบ
รอบจากกระยะ
รอบไพ่รอบไพ่โอ้ยหมูมีประตู
โอ้ยมีแต่ขี้หินผ่าเลย
โอ้ยเจอปลาแขนี่ปลาแขนะ
หมูมีประตู
มันนักตายเยอะหรอ
ไปไล่ปลาไปไล่ปลาไปไล่ปลาไปไป เจอคอนขอเดียวบางไตเจอคอนขอเดียวขอเสียจะเบิ่ง พอเดียวแกเดือดว่าแก
ไม่เป็นตาหรอก
มันกลางโอ้ยมันกลมันจังไรก็บ่ถือดอกเพราะว่าจะต้นน้ำก่อนเนี่ยมันข้าวนี่
ปลาแลนออกก่อนนี่คือ
มองตัวนี้มันเพิ่งไงใช่ ภูมิตัวนี้มันไหลขอใส่เงี้ยยังเพิ่งนะ
บ่ได้ใส่กูผมนะ
กะค้อนตัวนี้เดียวค้อนตัวนี้เดียวนี่ในหักอาไข่อยู่เห็นบ่ นี่ มาลุ้นทุมนี้อีก ยังกับเส้นหัวใหญ่อีกบ่ ป่าบ่มีป่าบ่ คือบ่ ฮะ คืออยู่บ่
เกาะ
มีป่าฮะ เห็นไหมนี่ดิแม่ไม่ใช่นะคือปุ่มซักลงนะ
นักดู
ฮะ ฮะ
นักดู
เอาเบอร์เอาเบอร์ โอ้ย ใช่ป่ะ มีพอโตโอ้ย ตัวกันเด้อโยนมอนี่ก็ได้ แปลกเว้ยปุ่มนี่ปลาบอกเขาว่าสองปุ่มปกติมันบอลนี่ได้ดวงมันเนาะ ดูไปที่เหือมันได้แห้ง ขอนั่นหูขังเนื้อใส่เด้อหูขังเนื้อเด้อ โจกหูขังเนื้อโดดฮะเอาเขาไปจับก็ไข่ไกลเลยเอาเพื่อเขาจับให้ด้วย
ได้หนาผาเลยคือว่าเหรอ
ครับ
บอลทางเหนือเป็นหูอยู่
มองจนเพื่อน ถึง ตาย
มันลูกเบาเขาจะมาจะเอามองไงใส่ มองถึงลูกเบามันฟู หันค้อนไตไม่มีค้อนยาวแบบภูมิอยู่หันใส่ตอนนั้นด้วยหรอฮะ อ๋อมอนี่จะได้ใส่ <laughs> โอ้ย หัวแตกหัวแตกคักหัวแตกคักเอ้า <laughs> อีสังมุนหนาว่าขาสี่ก็ต้องว่าบุญโอ้ยตายแล้วเนาะ ทั้งหนามีขอนโจมที่ขาลันหนามีขอนโอ้มีหูอยู่ สปากวนแห้งที่ทั้งไตเอาขอนไหนจ้ะทั้งไตมันมีขอนใหญ่แปรผมไตผมไตนะ องแกมาสั่งมองก่อนนี่ใส่ภูมิไตนี่
ล้างเดี๋ยวเลย นี่หอดป่า
หากบ่ทันเข่าปีนี้ก็ใส่เอาเฮ็ดกว่ามันยังบ่ได้อีกอะ มันยังหัวปีได้นะ
อุ้ยขอน
มันแก่นผูกมันไม่เขียวมันแก่นก็เลี้ยวมันเอาไอ้ลายเลยเพราะว่ามีค้อนยาวค้อนยาวมันเบียดอยู่ฮะ ค้อนยาวแต่นั้นก็ลงไต่ได้เพิ่มมาได้ฮะ นี่บ่
น้ำบุษก อยู่ภูมิใต้เห็นไหมครับ
ทีมงานเนี่ย
อยู่ภูมิใต้
ใต้ยังหลายเนาะ
ทีมงานเนี่ยว่าบ่มีปลา
มันจะเดี๋ยว
เฮ้ยทุกคนเลย
ใช่หมอ
ข่อยเฮ็ดมานี่สองภูมิสาม สองภูมินี่แต่สองตัวเรียนติด วันนี้มาภูมิที่อันน่ะภูมิที่สาม กลางมองผิดพลาดเพราะว่ามองเขาฝันกันทีมงานโตลงก่อนกวนป่าปลาออกก่อนบ่ได้ วันนี้
ใต้มันยังเต็มอยู่ปลาที่บอกเขาเนี่ย
มาค้อนที่สี่นี่ เพิ่นว่านะมันบ่ทันเสาะเพิ่นว่าปลาบ่เข้า ก็ที่ว่าในสองภูมิที่ผ่านมาในสองแต้มนะทุกคน ก็พอได้กินอยู่มากับทีมงานมันนี่ สำหรับวิดีโอนี้ก็สิฝากทุกคนสำหรับก่อนเด้อเพราะว่า มันก็ประมาณกับ20 นาทีเนาะ ตอนนี้ ทีมงานเฮากำลังกู้ม่วงเพราะว่าบ่มีปลา บ่ได้ปลาผมนี่มันบ่ทันเสาะเพิ่นว่าบัดนี้เฮาบัดใส่ค้อนแต่ว่าค้อนนี่น้ำขี้ทรายยังอัดอยู่น้ำมันบ่ทันตกหอมแห้งปานใด แซ่นแอกลุยนักนะ อ่ะทุกคนเลย สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนไปทำอีกก่อน
เบอร์เด้อท่านในโลกหนักเด้อ
โชคดีทุกคน แล้วพุ่มหน้าคอยสิลงเองลุ้นน้ำกันว่าสิมาหรือบ่มาวิดีโอมา รุ่นต่อไปทุกคน บ๊ายบายสวัสดี